สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลลาวพัฒนากันต่อเลยนะคะเนาะ คลิปนี้ตำลาวรวมสามสำนักท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง แอดมินหนูน้อยขอฝากก่อนเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์บ่เสียเงินเด้อท่านผู้ชม เอามื้อนี้เป็นคลิปแรกของลาวพัฒนารวมสามสำนักเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่รอพ่อช่างไฟ เข้ากลุ่มรอได้เลยเด้อค่ะเด้อ พ่อช่างไฟงวดที่ผ่านมาพ่อฟันให้วิ่งรูดตัวเดียวคือ 8 เลขออก 88 ท่านผู้ชม แล้วกะเจาะแตก 88 เด้อท่านผู้ชม พ่อช่างไฟเข้าสี่งวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ตามพ่อ ที่รอพ่อช่างไฟเนาะค่ะเนาะ เข้ากลุ่มรอได้เลยนะคะ เข้ากลุ่ม แอดไลน์สแกน QR Code เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อท่านผู้ชม เอาแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางพ่อช่างไฟเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชมท่านใดที่ถืกกับพ่อแล้วเนาะค่ะเนาะ พ่อเข้าสี่งวดติดล่ะท่านผู้ชม สำหรับพ่อช่างไฟ ท่านใดที่อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟพ่อเนาะค่ะเนาะ ติดต่อแอดมินหนูน้อยได้หลังไมค์เด้อค่ะเด้อ ขอสมุดได้หลังไมค์นะคะ ที่เบอร์โทร 0926325513 พ่อเป็นกำลังแรงใจให้ พ่อมาวางแนวทางให้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ของพ่อเข้าดีท่านผู้ชม สี่งวดติดสำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อช่างไฟ หนูน้อยขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางพ่อช่างไฟ แล้วก็ขอขอบคุณรวมทุกเซียนทุกสำนัก เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายยายไปเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันเลย ลาวพัฒนารวมเซียนสามสำนัก มีท่านใดแน่ท่านผู้ชม ท่านแรกของอาจารย์โชคประทานพรเด้อค่ะเด้อ ล่าสุดอาจารย์โชค สามตัวยังบ่ผ่านเด้อท่านผู้ชม สำหรับชุดสองตัวบางงวดเข้าเลขเด่น บางงวดเข้าเลขเจาะเด้อท่านผู้ชม เข้าบ้างหลุดบ้าง ล่าสุดงวดที่ผ่านมา อาจารย์โชคประทานพร เด่น 7 กับ 8 เข้าไปที่เด่น 8 เจาะบ่แตกท่านผู้ชม เอาสำหรับงวดนี้เก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่อเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่อยๆ เบิ่งค่อยๆ เก็บเกี่ยวแนวทางเด้อท่านผู้ชม ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เลือกเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชม มักท่านใดเลือกเอาท่านผู้ชม อาจารย์โชคงวดนี้ได้เด่น ได้เด่น 7 กับ 8 บนล่างเด้อท่านผู้ชม จับคู่มี 79 78 77 68 67 19 18 17 09 08 และ 07 นะคะ ล่าสุดเขาเลขเด่นเด้อท่านผู้ชม เจาะไม่แตกนะคะ งวดนี้เด่น 7 กับ 8 นะคะ อาจารย์เน้นมาทั้ง 7 ทั้ง 8 เด้อค่ะเด้อ งวดนี้ เด่นทอกันเลย เด่นทั้ง 7 และ 8 เน้นเจาะมี 79 78 19 18 17 พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางอาจารย์โชคประทานพรนะคะ ชุด 2 ตัวบนล่างไปกลับเด้อท่านผู้ชม มี 79 78 77 68 67 19 18 17 09 08 และ 07 นะคะ ต่อมาชุด 3 ตัว สำหรับชุด 3 ตัวอาจารย์โชค ตั้งแต่วางมาบ่ทันได้ผ่านเด้อท่านผู้ชม งวดนี้เด่น 3 ตัวบนท่านผู้ชม อาจารย์โชคประทานพรนะคะ ได้ 519 579 587 509 507 และ 681 นะคะ ชุด 3 ตัวเด้อท่านผู้ชม ต่อมา FC ไม่ออกนามนะคะ ขอขอบคุณแนวทางแม่ FC เด้อค่ะเด้อ ล่าสุดงวดที่ผ่านมา เลขเด่นเข้าไปที่เด่น 9 นะคะ งวดนี้ เก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่อเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นแม่ FC กลับเข้ามาแล้วท่านผู้ชม เด่นแม่ FC งวดนี้นะคะ ได้เด่น 8 7 6 จับคู่ 87 86 และ 76 นะคะ เด่น 8 7 6 บ่ท่านผู้ชม เลขเด่นงวดนี้ ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัว พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แม่ FC ไม่ออกนาม 6 สิเดินต่ออีกอยู่บ่ท่านผู้ชม สามงวดติดละเด้ท่านผู้ชม งวดนี้หนูน้อยมัก 7 เด้อท่านผู้ชม สายวิ่งสายรูด ฟันรูด 7 รอรับตังค์นะคะ แอดมินหนูน้อยฟันรูด หลุดมาสามงวดแล้วเด้อท่านผู้ชม งวดนี้สายวิ่งสายรูด แอดมินหนูน้อย เจาะวิ่งฟันรูด 7 รอรับตังค์นะคะ งวดนี้ฟันรูด 7 เป็นงวดที่ 3 ท่านผู้ชม เอาไปเทียบกับสูตรเทียบชนแล้วมันชน 7 ท่านผู้ชม มันชน 7 งวดวันหนึ่งหันกะชน 7 แต่ว่ามา 8 งวดนี้ชน 7 กับ 6 ท่านผู้ชม หนูน้อยขอเลือก 7 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติด 9 73 เด้อท่านผู้ชม เลขเด่นหนูน้อยมื้อนี้ เอาต่อมาของแอดกาแฟดำ แอดกาแฟดำงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ ตามต่อลุ้นต่อ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางแอดกาแฟดำเด้อค่ะเด้อ ไปต่อสู่ต่อท่านผู้ชม แอดกาแฟดำงวดนี้ได้เด่น 6 รอง 2 นะคะ จับคู่มี 46 56 76 86 82 23 24 29 ชุด 3 ตัวมี 546 276 812 และ 629 นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แอดกาแฟดำ ของพ่อช่างไฟ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ติดตามพ่อช่างไฟ รอแนวทางลาวพัฒนาพ่อช่างไฟ วิ่งรูดตัวเดียว เข้ากลุ่มเด้อท่านผู้ชม เข้ากลุ่มแอดไลน์สแกน QR Code เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แอดมินหนูน้อยมีกลุ่มไลน์ฟรีแล้วก็มีกลุ่ม VIP เด้อค่ะเด้อ สำหรับกลุ่ม VIP เน้นเฉพาะแนวทางแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม สำหรับกลุ่มฟรีสิมีหลายเซียนหลายสำนักเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจ แอดไลน์สแกน QR Code ส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนัก ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ